พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธอ่อนนะ เว้นแล้วอย่ารอดหน่อยนะ พี่พีค่ะ พี่แอนไม่เล่นเหรอ เซน พี่พี พี่ก้าว พี่พีค่ะ หน่อยพี่ก้าว พี่หมูเล่นเปียกๆมากเมื่อกี้ไม่ยอมเลยเขาเปียกหมดเลย
ดีเล่นแน่ๆ
เล่นหลังพี่พีเขาหิมะพี่พีพี่พีพี่พีคะ พี่พีคะพี่พีคะ เออเนี่ยหมู เดี๋ยวโดน เซนมารับกูหน่อย เต้นนี้บอกพี่เต้นนี้เต้นนี้ เต้นนี้
ไม่สู้แล้วเหรอ พี่พร้อม 4 3ครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเครื่องเล่นที่ ที่สุดแล้วนะฮะเรียกว่าเฮอริเคนนะตอนนี้ก็อยากจะถาม SuckSeed นะว่าพร้อมเนี่ยครับ ได้ เป็นไงบ้างครับพร้อมไหมครับ
มาบ่อยแล้วไง โทษนะคะ
โยนทั้งนั้นโยนทั้งนั้น
ให้กำลังใจ
อ๋อโอเค แล้วพี่หมูกลับแล้วนะพร้อมไหมฮะ เล่นผมเล่นอ้าวโอ้โหนี่แบบแต่ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นเนี่ยเราไม่เล่นผมก็ไม่เล่นนะ เดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะเล่นกันหรือเปล่า
นี่ไงก็นั่งข้างหน้า
ไม่รู้ว่ากี่คนนะครับผมอาจจะเกินก็ได้นะครับ ถ้าเกินแล้วลงมาแล้วกันนะครับเพราะว่าได้แค่40 คนนะครับ ด้านหน้าฝั่งนู้นว่างหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็รอรอบต่อไปนะครับ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวหลังชิดบ่อไว้นะครับ เดินก็ล็อกด้านบนลงมาเลยครับแนบชิดไว้ ด้านหน้าครับที่ถ่ายด้วยครับขออนุญาตนะครับออกไปถ่ายหลังเชือกด้วยนะครับอย่าเดินเข้ามาในเชือกนะครับออกไปหลังเชือกเลยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมีสิ่งของร่วงตกหล่นลงมานะครับออกไปหลังเชือกด้วยนะครับ ครับผมหลังเชือกสีแดงนะครับที่เรากั้นเอาไว้นะครับ ความมานิดนึงนะครับ ออกไปยืนหลังเชือกเลยนะครับ มาเลยนะครับผมว่าที่ส่งได้เลยนะครับรอบนี้นะ ขอไม่เกินนะครับขอนั่งขอนั่งครับเดี๋ยวผมจะขอสิ่งของด้วยนะครับ ลงด้านนู้นนะครับสิ่งของเดี๋ยวสักครู่นะครับ รอด้านนู้นเลยครับรอด้านนู้นเลยครับลงด้านนู้นนะฮะลงด้านนู้นเลย ออกด้านนู้นเลยครับทางออกด้านนู้นเลยครับ ขอบคุณสิ่งของด้วยนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับที่วางไว้นะครับระวังตีตกหล่นและสูญหายได้นะครับ